อันนี้เป็นสินค้านะครับ ให้แกะออกมาหมดเลยนะ แกะออกมาหมดก่อนนะครับ สมมติว่าอันนี้เป็นน้องหมาละกัน แต่จริงไม่ใช่นะ เป็นไดโนเสาร์ ใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับ ให้ดูด้านตัวเลขนะ ตัวเลขจะเป็นเลขตั้งอย่างนี้นะครับ แล้วห่วงอันนี้จะอยู่ด้านล่าง ใส่เข้าไป เสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ใส่สายเลยปกตินะครับ มันก็จะมีรูมาให้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าถ้ารูไม่พอก็เจาะได้นะ เจาะไปตรงรูตามแถบสีน้ำเงินเลยนะครับ เจาะสามารถเอามีดเจาะเพิ่มได้นะ ก็ใส่เข้าไปเหมือนใส่เข็มขัดปกตินะครับ ใส่เข้าไป ร้อย แล้วด้านล่างมันจะมีห่วงใช่ไหมครับ เราก็สอดเข้าไปในห่วง แต่ว่าถ้าใครเหลือเนี่ยก็สามารถดัดแปลงสอดเข้าไปอย่างนี้ก็ได้นะครับ แต่ส่วนใหญ่ลูกค้าจะห้อยกันมากกว่า นะครับ เราก็จะเหลือข้างบนเนาะ ข้างบนก็จะใส่คาดหัวนะครับ ดูนะ สอดเข้าไปตรงใต้เข็มขัดตรงนี้นะครับ สอดเข้าไป แล้วก็ยกอันข้างหลังนะ ยกขึ้นมาแล้วก็สอดเข้าไปด้านหน้านะครับ สอดไป ปุ๊บ มันก็จะตึงอยู่ระหว่างหัวพอดี ก็จะเป็นอย่างนี้ น้องก็จะไปกัดเห่าใครไม่ได้แล้ว โอเค